ครับ ทีนี้เราจะมาดูเรื่องของการบริหารจัดการรูปภาพนะครับ หรือว่าไฟล์ Media ต่างๆที่อยู่ในเว็บไซต์นะครับ รูปภาพนะครับถือว่าเป็น อีกหนึ่งองค์ประกอบในการทำให้เว็บดูสวยงามนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมาดูว่าในเว็บไซต์ของเราเนี่ยเราจำเป็นจะต้องบริหารรูปภาพยังไงนะครับ ให้เราเข้ามาที่ด้านหลังนะครับ ใส่ชื่อผู้ใช้แล้วก็รหัสผ่านนะครับ แล้วทำการเข้าสู่ระบบ นะครับ เมื่อเข้ามาสู่ระบบแล้วเนี่ยเราจะพบ Control Panel ตรงนี้นะครับ จะมีให้เลือกอยู่ปุ่มหนึ่งก็คือการจัดการรูปภาพและไฟล์นะครับ เราลองคลิกเข้าไปดูนะครับ เราก็จะพบ แฟ้มงานต่างๆนะครับที่อยู่ในเว็บไซต์ของเรานะครับ ซึ่งแฟ้มงานเหล่านี้เนี่ยก็จะทำการเก็บไฟล์ Media ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์รูปภาพนะครับ ไฟล์ เอ็ม พี สาม ไฟล์ พี ดี เอฟ ต่างๆนะครับ ซึ่งเราสามารถทำผ่านการอัปโหลดตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้จะสามารถเรียกดูไฟล์ นะครับ แล้วก็ทำการเลือกภาพแล้วก็ใส่เข้าไปข้างในได้นะครับ คลิกตรงนี้แล้วก็ Open นะครับ แล้วก็เริ่มอัปโหลดใส่เข้าไปนะครับ แต่ตอนนี้ผมขอไม่ไม่ทำการอัปโหลดนะครับ เราสามารถดูโครงสร้างของ เอ่อพื้นที่ในการเก็บจัดเก็บไฟล์รูปภาพเนี่ยได้สองโครงสร้างนะครับ ก็คือโครงสร้างแบบเดสก์ท็อปแบบนี้นะครับ กับโครงสร้างแบบที่เป็น root แบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะแสดงให้เห็นถึงว่ามีแฟ้มไหนบ้างนะครับ สำหรับเว็บไซต์ที่มีรูปภาพเยอะนะครับ แล้วก็ ต้องการการจัดเป็นระบบระเบียบนะครับ เวลาเราอัปโหลดรูปภาพเข้าไปเนี่ย รูปภาพมันจะกองอยู่ในโฟลเดอร์เดียวกัน ก็คือโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Image นะครับ แต่เนื่องจากว่าบางเว็บไซต์เนี่ยมีโครงสร้างที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีความจำเป็นในการจะต้องสร้างแฟ้มเหล่านี้ขึ้นมานะครับ เพื่อเก็บรูปภาพนะครับ ตอนนี้ ผมจะสาธิตวิธีการสร้างแฟ้มเพื่อเก็บรูปภาพนี้ก่อนนะครับ ว่าการเก็บรูปภาพเนี่ย สามารถสร้างได้ยังไงนะครับ ผมลองคลิกเข้าไปสักแฟ้มหนึ่งนะครับ อย่างแฟ้มชื่อ banner พบมาก็จะเจอไฟล์รูปภาพนะครับต่างๆนะครับ โดยที่เวลาเรากดคลิกที่ไฟล์ตรงนี้ มันก็จะ pop up ขึ้นมาให้เราเห็นว่าเป็นไฟล์รูปภาพนะครับ ปิดนะครับ เวลาที่เราจะไม่ใช้งานนะครับ เราก็ทำการลบนะครับที่เครื่องหมายลบตรงนี้นะครับ ถามว่าถ้าเกิดว่าเเราสามารถเก็บรูปภาพไว้ในเว็บของเราเยอะไหม เยอะได้ไหม แล้วจะมีผลกับการโหลดหน้าเว็บไหมนะครับ ต้องบอกก่อนว่าไม่มีนะครับ ไม่มีผลกับการโหลดหน้าเว็บนะครับ แต่ว่ามันอาจจะทำให้การบริหารจัดการของคุณดูยุ่งยากนะครับ เพราะฉะนั้นอะไรที่ไม่จำเป็นก็ลบออกดีกว่านะครับ เดี๋ยวแล้วถ้าจำเป็นเมื่อไหร่ก็ค่อยเอามาใส่ใหม่นะครับ ผมคลิกกลับขึ้นไปนะครับ ทีนี้เราจะมาสร้างแฟ้มกันนะครับ วิธีการสร้างแฟ้มก็คือให้มาที่ช่องนี้นะครับ แล้วก็ใส่ชื่อแฟ้มนะครับ ผมใส่ชื่อว่า member นะครับ การใส่ชื่อแฟ้มตรงนี้เนี่ยเราไม่สามารถตั้งเป็นภาษาไทยได้นะครับ การใช้ภาษาอังกฤษจะทำให้เบราว์เซอร์เนี่ยสามารถอ่านค่าได้รวดเร็วกว่านะครับ เพราะฉะนั้นควรจะตั้งชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ไม่ควรที่จะเว้นวรรคนะครับ ไม่ควรที่จะใส่เครื่องหมายแปลกๆนะครับ อันนี้เป็นข้อกำหนดพื้นฐานนะครับที่ คนที่ทำเว็บไซต์ทุกคนจะรู้นะครับว่าอย่าไปใส่นะครับ เสร็จปุ๊บให้ทำการกดคลิกสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมา ครับ ตอนนี้เราได้โฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Member เรียบร้อยแล้วนะครับ บอกว่าสำเร็จแล้วนะครับ ลองมาดูที่โฟลเดอร์ Member ด้วยกันนะครับ ตอนนี้ก็เป็นโฟลเดอร์เปล่าๆนะครับ ตอนนี้ผมจะเอารูปภาพใส่เข้าไปนะครับ ผมสั่งเรียกดูนะครับ เมื่อสักครู่ผมเอาจะเอาไฟล์รูปภาพนี้นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ ผมก็สั่งเริ่มอัปโหลด ตอนนี้รูปภาพเข้าไปแล้วนะครับหนึ่งรูปภาพนะครับ แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าผมอยากจะใส่รูปภาพพร้อมๆกันได้ไหม ได้นะครับ ให้กดเรียกดูอีกครั้งนะครับ แล้วก็คลิกเลือกที่รูปภาพนะครับ หลังจากนั้นให้กดกดชิปบนแป้นคีย์บอร์ดของเรานะครับ ค้างไว้นะครับ นี่สามารถเลือกมาสามคนสามรูปเลยนะครับ หรือถ้าเกิดจะเลือกข้ามรูปนะครับ ให้คลิกเลือกแล้วก็กด Control ค้างนะครับ ก็จะเลือกข้ามรูปได้นะครับ แต่ถ้าเกิดถ้ากดชิปค้างปุ๊บ อย่างอันนี้นะครับ ถ้ากดชิปค้างไปให้อันสุดท้าย มันจะทำการเลือกทั้งหมดนะครับ แล้วแต่วิธีการเลือกนะครับ ตอนนี้ผมลองเลือกมาทั้งหมดนะครับ Open นะครับ ตอนนี้มีสามแฟ้มที่ถูกเลือกแล้วนะครับ สั่งเริ่มอัปโหลด ครับตอนนี้เราได้รูปภาพกลับเข้ามาทั้งหมดสี่รูปภาพนะครับ สำหรับวิธีลบนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ คลิกปุ่มลบตรงนี้นะครับ รูปภาพก็จะถูกลบไปนะครับ แบบนี้นะครับ รูปภาพจะถูกลบไปนะครับ เราสามารถลบได้ทั้งแฟ้มเช่นเดียวกันนะครับ แฟ้มนี้สมมุติเราจะไม่ใช้แล้วเราก็สั่งลบ นะครับ อ๋อ สังเกตนะครับว่าถ้ามีปัญหาอะไรเนี่ย โปรแกรม Joomla เนี่ยจะเตือนขึ้นมานะครับ อย่างเช่นตอนนี้บอกว่าลบแฟ้มไม่ได้เพราะว่าโฟลเดอร์ยังมีอยู่เอ่อในโฟลเดอร์เนี่ยยังมีไฟล์อยู่นะครับ เพราะนั้นเราต้องทำการลบ รูปภาพทั้งหมด ออกให้หมดก่อนนะครับ เพื่อให้แฟ้มนั้นว่างนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการป้องกันอย่างหนึ่งนะครับ ไม่ให้เราเผลอลบอะไรไปทั้งแฟ้มนะครับ ผมสั่งลบ Member ใหม่อีกครั้ง อ่าตอนนี้ลบได้แล้วนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นพื้นฐานการจัดระเบียบไฟล์รูปภาพนะครับ แล้วก็ไฟล์ Media ต่างๆนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราอยากจะรู้ว่า รูปภาพประเภทไหนนะครับ ที่สามารถเข้าไปอยู่ในเว็บไซต์ของเราได้นะครับ โดยปกติแล้วไฟล์รูปภาพก็จะมีนามสกุลของมันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น JPEG GIF นะครับ บี เอ็ม พี Bitmap นะครับ เรามาดูที่ การตั้งค่าที่ Control Panel ตรงนี้นะครับ ที่การตั้งค่าระบบหลัก ขอโทษทีนะครับ ให้กลับไปที่ Control Panel สักครู่นะครับ ไปที่การจัดการรูปภาพใหม่นะครับ ทีนี้มาดูที่ปุ่มที่การตั้งค่านะครับ อ่า โอเค อยู่ตรงนี้นะครับ โทษที ผมไปจำเวอร์ชันเก่านะครับ เวอร์ชันนี้จะให้คลิกตรงนี้ได้เลยนะครับ ที่การตั้งค่านะครับ แล้วก็จะบอกนะครับ ก็จะบอกว่าไฟล์ที่อัปโหลดได้เนี่ยมีไฟล์นามสกุลอะไรบ้างนะครับ ซึ่งตรงนี้เราสามารถเพิ่มเติมเข้าไปเองได้นะครับ แล้วก็เลือกขนาดไฟล์ใหญ่สุดได้ขนาดไหนนะครับ สมมุติว่าเรามีไฟล์เยอะมากเลย แล้วเราต้องการให้มันโหลดทีเดียวเนี่ย เราก็มาตั้งค่าตรงนี้นะครับ โอเค มันจะกำหนดเรื่องที่เก็บไฟล์หลักที่เก็บรูปหลักนะครับ โอเค อันนี้เป็นการตั้งค่านะครับ เสร็จปุ๊บก็สั่งบันทึกนะครับ อันนี้ผมขอยกเลิกก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการบริหารจัดการรูปภาพนะครับ แล้วก็ไฟล์ Media ต่างๆบนเว็บไซต์ของเรานะครับ